ขอเริ่มการประชุมคณะกรรมการโฆษกกระทรวงครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านประธานแจ้งที่ประชุมทราบค่ะ
ทุกท่านนะครับ วันนี้ถือเป็นการประชุมที่เรียกว่าตาม ที่มี เดิมเนี่ยนะครับมีในลักษณะของเป็นคำสั่ง นะครับของทางด้านคณะกรรมการ คณะกรรมการโฆษกกระทรวงนะครับซึ่ง ท่าน นายกรัฐมนตรีได้ ลงนามคำสั่งแต่งตั้งไปซึ่ง ก็ มีท่านเลขาธิการนายกทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็มีรองโฆษก ทุกท่านนะครับเป็นรองปลัดสำนักนายกโฆษกกระทรวงต่างๆรวมกระทั่งถึงอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ บัญชานะครับจากทางด้านท่านเลขาโฆษกกระทรวงซึ่งตั้งแต่ตอนช่วงที่ผมมีโอกาสได้เข้ามารับตำแหน่ง สองครั้งนะครับโดยแบ่งเป็น สองส่วนนะครับก็คือจะไม่ใช่เวลาที่ เรียกว่าดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงนั้นมีภารกิจสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์นั่นก็คือหลังจากมีการเสร็จแล้วในการประเมินนั้นหนึ่งในสิ่งที่ควรที่จะต้องดำเนินการเบื้องต้นก็มีคณะกรรมการชุดนี้แหละครับชุดของโฆษกกระทรวงที่นั่งเป็นกรรมการอยู่ก็เลยอยากจะใช้กลไกของ การ มีชุดนี้ในการประชาสัมพันธ์ ของงานรัฐบาลนะครับซึ่งจริงๆหน้าที่ในอำนาจนะครับขออนุญาตที่จะ ชี้แจง